สวัสดีครับอยู่กับผมกีกันดั้มอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ในเกม Naruto Shinobi Collection ชิปโปรันบูนะครับ อยู่กับอ่า อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ผมนึกขึ้นมาสนุกสนุกนะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรมากก็คือสุ่ม เจ้าตู้ฟรีประจำเดือนนี้นะครับไอฉลองครบ สองพันสองร้อย วัน เป็นระยะเวลาในการทำคลิปก็คือ สิบ วันนะครับ สิบ วันจริงนะ อัดทุกวัน ระหว่าง ไอ ดี เอ่อ ไอ ดี หลังของผมเองที่ผมเล่นประจำกับ ไอ ดี มือถือเครื่องนึงก็คือ ไอ ดี คามุยะนะครับ ไอคามุยะตัวเอ็นบุ อ่า ก็หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นในคลิปเก่าที่เป็นคลิปรี ไอ ดี นะครับ ก็คือผมยึด ไอ ดี นั้นเป็น ไอ ดี หลัก ไอ ไอ ดี ของอีกเครื่องนึงเลยนะ ไอคามุยะใหม่ บวกกับไอคามุยะอีกสองล่างนะ ก็ไปรับชมเลยนะครับว่า สิบ วันของสอง ไอ ดี นั้นจะเกลือหรือไม่เกลือ แต่ว่าถ้าเกิดบางวันอ่ะ อ่า ไอ ดี คามุยะผมลืมกดสุ่มก่อนบ่ายสองของก่อนตัด อ่า ก่อนตัดวันวันนั้นนะ ตัดของตู้อ่ะ ก็คือมันอาจจะไม่ครบทุก สิบวันของ ไอ ดี คามุยะนะครับ อาจจะพลาดไปวันสองวันก็พยายามอัดให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็มาดูว่าไอ้ลูกเตะไอ้ไอ้ตู้เรทซีเนี้ย ตัวคิซึนะจะออกไหมไอ้คิซึนะโต ไอ้ซาสึเกะโต ซาสึเกะอิเทจินะ ถ้ามันออกนะครับ <laughs> ไปรับชมเลยนะครับ ก็สำหรับการอ่าสุ่มตู้ฟรีทั้ง ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี รองครับ ผมขอพูดไปตรงนี้ก่อนเลยนะว่า ผมก็สุ่มไปรวมทั้งหมดสิบวันเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าวันไหนมันไม่ได้ เอ่ออะไรแบบว่าให้คนว้าวให้ดีใจ ผมก็จะอาจจะไม่พูดในคลิปนั้นเลยก็ได้นะครับ ก็สุ่มเลยแล้วกันฟรีประจำวัน ก็ขอไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน คือถ้าดูตามเรทหน้าตู้ถ้าที่เห็นก็คือว่า ถ้าดูตามเรทฝั่งฝั่งซ้ายอ่ะที่เออไม่ใช่ไม่ใช่เรทแบบเพชรสุ่มอ่ะ มันก็เขียนว่ามันไม่โอ้ทำรู้ละมันก็มันเหมือนว่ามันไม่มีโอกาสได้ตัวคิซึนะอย่างโตเกะแล้วก็โตมินาโตะนะไอ้เกะเกะไอ้ตัวอะไรนะไอ้ตัวคิซึนะจำ จำผิดขออภัยนะแต่ว่าผมก็ลองไปเปิดบางไอ้ดีๆเล่นอย่างเงี้ยแบบอ๋อมันก็ มันก็มีโอกาสออกนะตอนนั้นผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ้า ทำไม เอ่อ ช่างมันแล้วกันเกลือเออเนี่ยเกะเกะจิ เกะโตะคือว่าไอตัวสุ่มฟรีประจำวันอะของไอดีที่ผมแบบรีเล่นไว้แล้วผมเก็บบางรหัสไว้เงี้ย ก็ผมสุ่มแล้วผมได้ไอคิซึนะตัวนี้มาก็เลยงงว่าตกลง rate ฟรีอะ มันมีโอกาสออกตัวคิซึนะใช่ไหมแต่ว่าหน้า rate คือเหมือนตรงเนี้ยมันไม่มันไม่บอกหรือว่ายังไงผมงง ผมงงว่ามันนับตาม rate ไหนอะ คือผมผมต้องพูดอย่างนี้นะว่าผมสุ่มฟรีนะสุ่มฟรีประจำวันสำหรับ บางไอดีที่ผมดีแล้วก็ยังเก็บเก็บไว้นะเพราะตัวละครมันเจ๋งดีแบบอ่าอันนี้ไอไอดีนี้ก็เดียวกันนะครับก็ไปรอดูไอดีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ก็อย่างที่พูดไปตอนแรกนะว่าถ้ามัน ไม่ได้อะไรที่ได้อ่านอย่างอย่างอันเนี้ยที่เพิ่งส่งไปก็คือไม่ได้ตัวการ์ดระดับฮีโร่หกดาวหรือเจ็ดดาวขึ้นได้ในตัวธรรมดา ผมอาจจะไม่พูดนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับอ่าไอดีหลักวันที่สองนะผมก็สุ่มได้ซาสึเกะไอตัวนี้มาตัวเก่านะอันนี้เป็นการแคปภาพนะครับคือว่าตัวผมนั้นไปทำธุระข้างนอกพอดีแล้ว ระหว่างทางไปก็นึกอยากเออสุ่มก็สุ่มมันดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยแบบ ไปอัดอีกคลิปคลิปอีกวันหนึ่งแทนนะแต่ก็เสียดายครับว่าไหนๆตู้ฟรีอ่าไอสองพันสองร้อยวันก็จะได้ซาสึเกะตัวนี้มา ฮีโร่เจ็ดดาวแท้นะธาตุดินมั้ง ก็ดีนะครับยังไม่มีเลยโหตัวอย่างเก่าแล้วอ่ะ มันก็มันก็ตัวภายในปีนี้แหละมันก็แต่มันก็หลายเดือนนะผมก็เรียกตัวเก่าแล้วกันมันหลายเดือนจัดอ่ะ ถือว่าเก่งนะตอนที่สู้มันมาก็ยังไม่ได้ ก็โอเคนะครับต่อกับ วันถัดไปสำหรับไอดีถัดไปเลยนะดีลอง โหลดนายไอดีลองโหลดนานกบไหม พิจารณาตัวก็ยังดีนะขอหน่อยเถอะ เออชิคามารุไปดิ เออ โอ้ยแม่งมีแต่ตัวเทศกาลว่ะ โอ้ เกลือ <laughs> โอ้ฟรีแม่งเกลือ นางาโตะ ตัวธรรมดา คือมาไป อีกวันหนึ่ง สุ่มตู้ประจำวันต่อเลย โหลดแป๊บนึง กบไหมไม่กบ ดีไปละ ตัวธรรมดาไม่ใช่ฮีโร่ ตัวกี่อีเวนต์ต้นปีโอ้ ตัวเทศกาลเทศกาลทั้งนั้น เอาไปนะตู้นี้เทศกาลล้วนๆเลย นั่นมีแต่ตัวเทศกาลกับตัวเก่าๆนะ ไปดีต่อไปเลย ก็ถ้านับรวมๆไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนอกจากไอดีหลักได้ซาสึเกะ ไอซาสึเกะนี่มาตัวเดียวเอง เอ้ยไม่ใช่ซาสึเกะไหนวะ ซาสึเกะนี้ตรงนั้นก็ไม่ได้อะไรเลย ลิน ธรรมดาไม่มีเลย เมื่อไหร่ลินจะมีตัวฮีโร่เจ็ดดาวบ้างเนาะไม่มีเลยโอ้โหเป็นเกตเทศกาลคริสต์มาส อีเวนต์เก่า ตู้ฟรีตู้แห่งเกลือชัดๆ เออออกเลย ก็สุ่มประจำวันสำหรับอ่าตู้ฟรีนะ อ่าฮะผ่านมาแปดวันแล้วแต่ไม่รู้ว่าสุ่มครบทุกวันไหมนะบางวันอาจจะลืมสุ่มเหมือนกัน แล้วแม่งมีอัปเดตอย่างนี้ก็จบเลยพูดผิดอย่างมัน อ่าแล้วก็ตามวันนี้ก็ตามวันอ่าเวลาที่อัดจริงก็ คือเป็นวันตัดวีของไอตัวด่าน ซาสึเกะใหม่นะ ก็คือสุดท้ายผมก็ไม่ได้อาวุธ <laughs> อาวุธของตัวด่านนะที่ต้องทำแต้มถึงอะ กะแล้วว่าอันดับแม่งตกตกตรงช่วงช่วงสุดท้ายมั้งตอนประมาณบ่ายโมงผมไม่ได้ฟาร์มเพิ่มไง ทำอย่างอื่นอยู่ก็เลยไม่ได้เลย โอ้เสียใจมากเลยว่ะไม่ได้อาวุธซาสึเกะ แม่งเอ้ย อืมที่จะมี ใหม่ผมเล่น กลับมาเล่นช่วง ช่วงล่าสุดเลยเนี่ย เล่นตอนตู้อะไรมาวะ ไอ้ซึนาเดะเจ็ดดาว <laughs> แต่นั่นว่าตอนนั้นมีตู้เชนเนตัวนี้มาโอ้โหอยากได้มากเลย แต่กว่าจะได้มาคือนานมากเลย เออสมัยมาใหม่ๆก็เก่งนะคิเซเมะตัวเนี้ย ไม่ได้ใช้นานแล้ว ก็สุ่มฟรีประจำวันอีกวันหนึ่ง เมื่อไหร่จะได้ตัวชนะกับเขาบ้างเนี่ย มีโอกาสออกไหมเนี่ยสรุป อ่าตัวตัวเหอะที่กีเกะก็ได้มาเปิดเส้นทาง โอ้โหมากำลังตัวธรรมดา โอ้โหการฮีโร่มึงจะไม่ออกกันเหรอวะออกสเปออกสเปเกตไปเดียว ดีเดี๋ยวละธรรมดาก็ ตู้ฟรีก็ ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เลย สุ่มตู้ฟรีประจำวันต่อครับไอดีคามุยะ ก็หวังสูงก็พิเศษนะแม่กับตัวฮีโร่เจ็ดดาวแท้สักตัวนึง ถ้าออกกันนะ ซารุโทบิ ซารุโทบิลูเซน ซารุโทบิ ลูเซน ใช่แล้วมั้ง สักนิดนึงแล้วกันไอดีคามุยะจะได้โอ้โหไอดีคามุยะจะได้โปะใหม่มาเล่นก็สักนิดนึงแล้วกัน อ่า อันนี้เกี่ยวกับสุ่มฟรีประจำวันนะอยากสุ่มเฉยๆ โอ้ ขอที่เถอะไม่ออกทุกอย่างเลยประจำวันก็ไม่ออกสุ่มกุญแจเพชรก็ไม่ออกโอ้ เกม อ่าก็มาอยู่การสุ่มไอ้ตู้ครบฉลองไอ้ฉลองฉลองครบสองพันสองร้อยวันวันวันที่สิบนะครับเนี่ยครับนับจากตามวันจริงนะผมก็อัด มาสิบวันแล้วอาจจะครบหรือไม่ครบมั่งนะครับก็ พูดกันสรุปไปเสร็จง่ายๆจนถึงตอนนี้อัดคลิปอยู่นะครับ ทั้งสอง ไอ ดี คือไม่ได้อะไรดีๆสักอันยกเว้น ไอ ดี หลักที่ได้ไอ้สติเกะเจ็ดดาวฮีโร่ตัวเก่านะ อืมนอกนั้นก็ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ไอ้คิสนาร์ไม่รู้มีจริงว่าในตู้เนี่ย หรือต้องเสียเพชรสุ่มเท่านั้นก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ ไม่รู้สิมันมันไม่ได้เลยอ่ะ อืมแล้วถ้าที่หน้าตู้มันก็เขียนว่าแบบมีโอกาสออกคิสนาร์นะครับเนี่ยเนี่ย แต่มันก็ไม่ออกพูดถึงว่ามันหรือต้องใช้เพชรสุ่มจริงๆผมไม่รู้นะแต่มันไม่ออกจริงๆนะคุณผู้ชม อืม ก็จบไปแล้วนะสำหรับอ่าสิบวันไอดีหลัก ที่ได้ดีที่สุดก็คือไอ้เกะเกะเกะอันไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว เกะอันนี้ใช่ป่ะนี่ เมื่อก่อนมาใหม่ๆเท่มากนะครับอยากสุ่มได้ก็ไม่ได้มาได้ก็ตอนเนี้ยตอนที่แบบคนเขาไม่ใช้กันแล้วอ่ะ <laughs> เออไม่ไม่ไม่นิยมใช้กันแล้วนะครับตัวตอนนี้แต่ก็ดีครับผมชอบสะสมแฟนอาร์คสวย skill ก็ อ่าโอเคผมรับได้อยู่สวยดี ก็วันสุดท้ายของ ไอ ดี คามุยะเช่นกันนะครับ สักตัวเถอะขอเถอะจริงๆ ไอ ดี หลักยังพอได้สเกะตัวนึงนะพูดถึงเจ็ดดาวฮีโร่ตัวที่บอกไปใน ไอ ดี หลักนะ อันนี้ไม่กดเข้าแล้วกันเสียเวลา ก็ตัวเหอะตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำอ่ะหรือซ้ำก็ได้ยังดีนะ อืม เนี่ยเล่นไม่ให้เลยอ่ะโอ้โห ของฟรีได้เปล่า ไม่ก็ขอตัวไอ้หกดาวฮีโร่เก่าๆก็ได้มา ยังปลอบใจหน่อยนี่นี่คือเอาตรงๆนะไอดีเนี่ยไม่ได้ตัวฮีโร่สักตัวเลยจากการสุ่มฟรีเนี่ย โอ้ ยามาโตะตัวเดียวด้วย <laughs> สวย เสียใจวะ โอ้ คุณผู้ชมไม่เชื่อแน่ๆ เนี่ยมีแต่ตัวเก่าๆที่มีก่อนหน้านี้นะ คือไอดีนี้ผมก็ไม่ได้ดองเพชรสุ่มอะไรนะผมก็สุ่มของผมเงียบๆก็อย่างที่ดีๆเลยตอนสุ่มตู้อะไรไม่รู้จำไม่ค่อยได้อะโมโมตัวตัวมาก็ที่มีเพิ่มเติมจากตอนแรกที่เคยเล่นสุ่มไอดีนี้ไว้ก็เพิ่มเติมก็คือ มีเกะนี้แหละ ได้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว ก็เกะไอ้นี่เกะตัวโหเมื่อต้นปีนะไอ้ ภาคที่ นาโตะไปช่วยมันจากโอโรจิมารุอ่ะมันก็ไม่สนอ่ะ แล้วก็นี่ที่เพิ่งได้มาเมื่อ เมื่อวานเลยมั้งครับไอ้สิบเดือนสิบนะ ได้มาตอนสุ่มตู้ไอ้ นี่แหละโตโตแอนโตนี่แหละไอ้ตู้หาเกลือแต่ว่า ได้ซาสึเกะซากุระมาเจ๋งอยู่ตัวเนี้ย นี่ขนาดไอดีนี้เล่นไม่ค่อยมีอุปกรณ์เท่าไหร่นะครับเนี่ยมีแค่เนี้ยเดี๋ยวไปฟาร์มอุปกรณ์ด่านเทนเทนเพิ่มนะอืมดูดิโคตรเร็วโคตรโหดอ่ะคือคือแบบ ถึงว่ามันมีคิดนาตอนนี้เมื่อก่อนคนเขาชอบใช้กันจังผมก็เพิ่งได้มาคือผมเพิ่งมีเล่นจริงๆนะ <laughs> ไอดีหลักไอดีรองไม่มีเลยซาสึเกะซากุระเพิ่งมีมาเมื่อวานเนี่ยตรงนั้นก็ เนี่ยมันไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับต้อง ไอ้พวกตัวเนี่ยเห็นเยอะๆอย่างเงี้ยก็คือตัวจากสิบ ไอ้ตู้นี่แหละตู้ฟรีประจำเดือนเนี่ย มัน ไม่ได้ฮีโร่อะไรเลยตอนเนี้ย ตู้เกลือ เกลือจริงๆอ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่มรีวิวตู้ฟรี ครบ สองพันสองร้อย วันประจำเดือนนี้นะตู้ของอีเวนต์เดือนนี้นะอ่าฮะ ก็อย่างที่พูดไปตั้งหลายตั้งแหล่แต่ละวันนะครับก็คือ ได้มาแค่การ์ดฮีโร่ ที่เป็นการ์ดฮีโร่เนี่ยตัวเนี้ย ไม่ว่าจะหกดาวเจ็ดดาวก็คือสองไอดีรวมกันได้แค่ตัวเนี้ยไอ้ซาสึเกะเจ็ดดาวเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย คือเนี่ยพูดพูดไปตั้งทั้งหลายทั้งแหล่ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับสองไอดีสิบวันติดติด อ่าอาจจะแบบบางวันสุ่มจริงๆแต่ไม่ได้ทำคลิปอาจจะไม่ครบสิบวันเป๊ะๆนะครับแต่ผมก็คือสุ่มทุกวันจริงๆอ่ะผมเชื่อทุกคนก็สุ่มทุกวันแหละแต่มันจะมีไหมครับแบบคิสนาร์ออกมาสักตัวหนึ่งเงี้ยไอ้ โตโตเกะหรือโตไอ้โตเกะหรือว่าเกะกิอย่างเงี้ยจะออกบ้างไหมแม่งเล่นไม่ออกอะไรเลย <laughs> เฮ้ย ตัวฟรีช้ำใจกับการสุ่มไอ้ นารูโตะก็พอเกินพอแล้วครับเนี่ย สุ่มไปสาม multi แล้วเนี่ยเห็นคุณเห็นไหมครับว่ามันเขียนนี่แหละตอนนี้ผมอยู่ใน multi ที่สี่กับเพชรที่มีแค่เก้าเม็ด คือก็เล่นไอ้หมอซาสึเกะรอบนี้ก็เล่นแล้วก็ login บอกว่าวันเกิดของตัวนาโตะก็สุ่ม สุ่มแต่ไม่ทำคลิปเพราะว่ามันเพิ่งได้ทีห้าสิบเพชรห้าสิบเพชรอะผมไม่ได้มีแบบ ก้อนเดียวร้อยห้าสิบเพชรนะผมถึงจะทำคลิปได้อะคือมีทีละทีละห้าสิบเพชรผม ไม่ไม่อยากมาทำอัดคลิปนะมันเสียเวลา อืม ไม่ได้ ก็ขอพูดนิดนึงนะไม่ได้ ไม่ได้มาเล่นเลยตัวใหม่ในนี้ก็ไม่ได้สักตัวเนี่ยเหลก็ออกจะสูงแล้วเนี่ยพูดถึงว่า rate ไหนวะสุ่มเนี่ย rate สามอ่ะ ศูนย์จุดแปดเนี่ยคือแบบโอ้นาโตะก็มีร่างหลายร่างที่ผมก็อยากได้นะในโซนเนี้ย ศูนย์จุดแปด โซนเนี้ยอยากได้โอ้โหไม่ออก ยอด ไอ้สองจุดสี่เนี่ยไม่ไม่ต้องออกกันดีละ ถึงว่าดิคุณผู้ชมทำไมมันออกแต่ไอ้พวกนี้โอ้โหผมเพิ่งมาดู rate เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอตัว จริงๆก็เกินไปนะจริงๆอ่ะเหี้ยเอ้ย โอ้กูว่าแล้วทำไม rate ไม่ออกเออตามนั้นนะครับคุณคุณผู้ชม แล้วก็อืมขอพูดอีกสักรอบนึงนะก่อนจะปิดคลิปนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม ไอตัวไอ ผลึกเนี่ยที่เอาไว้ เอ่อวิวัฒนาการตัวละครเอ็นบุให้จากขั้นแปดไปขั้นเก้าเนี่ยเห็นไหมผมก็ได้มีทีละสามทีละสาม ก็อย่างที่บอกนะครับว่าได้จากเอ่อ ตัวด่านเนี้ยไอ้โอ้โหอะไรเต็มวะการ์ดเต็มการ์ดเต็มแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับก็ตามที่บอกไป ในคลิปสองคลิปก่อนหน้านี้นะว่า ตัวหมด arena นะที่เราตีแล้วมีแต้มสะสมไว้เอาแต้มมารีเลยนะครับมันตัดทุกวันจันทร์ เอ่อมีแต้มตรงไหนวะนี้วะ อันนี้นะครับอันนี้ตัดสำหรับ week อ่าอย่างผมผมก็ได้แค่ตรงเนี้ยไอ้หนึ่งพันหนึ่งถึงห้าพันอ่ะผมก็ได้ไอ้ ตั๋ว arena สองร้อยแล้วก็ไอ้หยดหยดขาวไว้วิวัฒนาการตัวเอ็นบุนะก็ได้มาสามอันเลยครับอันนี้เป็นตัด week นะ ส่วนสำหรับประจำวันมันก็น่าจะมีอยู่อันอันนี้ป่ะประจำวัน อ่าก็อันนี้นะครับประจำวันผมก็ได้ประมาณเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งถึงห้าพันก็คือได้ตั๋ว arena สิบตั๋วทุกวันแล้วก็ เอ่อ ทีมวิวัฒนาการเอ็นบุนะครับขั้นแปดไปขั้นเก้าเหมือนกันสามวันไอ้สามอันต่อวันนะแล้วก็ตัด week กันอีกสามอันก็ เบสก็คิดง่ายๆว่าก็ได้ประมาณสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด รวมกับตัด week ก็ประมาณยี่สิบสี่อ่ะอาทิตย์นึงก็ได้ประมาณยี่สิบสี่อ่าที่เอ็นบุนะที่วิวัฒนาการตัวละคร ก็อย่าลืมนะครับว่า arena ตีตีเถอะต่อให้คุณแพ้ชนะตีให้มันครบทุกวันอ่ะแล้วเรามีอันดับอยู่อ่ะมันยังไงมันก็ได้ไอที่วิวัฒนาการเอ็นบุนะส่วนเอหมวดสติเกตก็ช่าง ช่างแม่งแล้วกันรอบเนี้ยผมไม่ค่อยอยากจะทำอธิบายอะไรมากนะมันก็เหมือนรอบก่อนแต่ที่ไม่เหมือนก็คือว่าเออเออเดี๋ยวนะ อ่าแต่ว่าที่ผมจะพูดก็คืออย่างรอบนี้ที่ไม่เหมือนรอบก่อนก็คือเนี่ยครับ การจัดอันดับก็เปลี่ยนดีแล้วนะสำหรับรอบนี้ ส่วนอันดับหนึ่งสองสามก็ยังคงประมาณนี้อยู่แหละใช่ไหมใช่เป้ารอบรอบก่อนอ่ะประมาณนี้แหละไอ้สามตัวบนเนี่ย ไอ้ตัวที่เหลือก็อ่าคิซินะตัวน่าจะติดทุก meta และเอ็นบุไกเอ็นคากาชิเกะใหม่ก็ติดนะครับเนี่ยอันดับแปดไอ้ที่ผมหนักใจก็คือนี่แหละไอ้โตแอนโตเนี่ย เจอบ่อยมากเลยครับทำไมคนดวงดีได้เยอะจังนะผมนี่ไม่ได้ <laughs> เนี่ยคากาชิผมยังตกอันดับมาอยู่สิบเอ็ดเลยอะเมื่อวีก่อนยังอันดับสิบอยู่เลย เกะอิเทจิแล้วก็นะครับตัวอื่นตามนี้นะ meta รอบนี้อิเทจิรู้สึกเหมือนจะ rank ประมาณนี้อยู่แล้วมั้ง อืมก็เหมือนไอ้คามุยะร่าง เอ่อพูดยังไงจะว่าเออคามุยะก็ตกไปร่างหนึ่งนะที่ไม่ใช่ร่างเอ็นบูไอ้คามุยะเมื่อปีที่แล้วอะ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับสุ่มฟรีประจำวันสิบวันติดนะครับ อาจจะไม่ครบทุกวันอย่างที่บอกนะ <laughs> ขอไป ก็ถ้าที่ชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับ เอ่อข้อความจากตัว YouTube ว่าผมลงคลิปใหม่ไว้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่กดให้แล้วก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ